สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับเจเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเจมาแบ่งปันเจ้าฟิโลเดนดรอนอีกหนึ่งตัวที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ก็คือเจ้าฟิโลเดนดรอนสตรอเบอรี่เช็คนะครับ ฟิโลเดนดรอนสตรอเบอรี่เช็คนะครับต้นนี้นะครับที่เจมาจำหน่ายให้นะครับผม น้องจะเป็นไม้วางข้อนะครับผมจำนวน สอง ใบนะครับ ใบที่วางข้อน้องก็จะด่างสวยงามแบบนี้เลย นี่นะครับผม แต่ว่าใบใหม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องจะด่างหรือเปล่า เพราะว่าน้องเขาเรียกว่าอะไร น้องเขายังกัดเอ่อยังกัดสีไม่ไม่ไม่เสร็จเนาะ ก็รอลุ้นกันนะครับ กระถางนี้นะครับฟิโลเดนดรอนสตรอเบอรี่เช็คน้องอยู่ในกระถางสี่นิ้ว เจเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาเพียงกระถางละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้น้องเหลืออยู่กระถางเดียวกระถางสุดท้ายแล้วนะครับผม ถ้าใครอยากได้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเจมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม ห้า หก ศูนย์ สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาที่เจเอามาแบ่งปันเพื่อนเลยนะครับผม นี่น้องมีความสวยงามมากๆนะครับ นี่